I'm not your toy.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เมษากลับมาอีกแล้วนะคะกับ vlog ของเรา ซึ่งวันนี้เราก็กลับมาในคอนเทนต์เดิมนะคะ ก็คือจะพาไปดูเบื้องหลังการทำงานของเราอุ้ยสิวแบบ อันนี้คือสิวนะคะ ทุกคนไม่ใช่ไฝนะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปทำงานอีกหนึ่งวันของเราวันนี้นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่สถานที่ทำงานของเราเลยค่ะ แล้วก็ไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปทำอะไรนะคะ
'Cause I'm all about him, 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 and he's all about me, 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 me. And we don't give a dang, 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 dang about nobody.
และตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านแล้วนะคะ นี่ค่ะชื่อว่าร้านโซวอนนะคะ เดี๋ยวเข้าไปในร้านกันเลยค่ะ
날 이렇게 밤마다 기도해.
사랑을 좀 주세요. 사랑이 모자라요. 매일매일 자라는 사랑을 그녀에게 주는데도 받질 않으니 사랑을 좀 주세요. 사랑이 모자라요. 매일매일 자라는
ค่ะและงานของเราวันนี้นะคะ ก็คือมาถ่ายรีวิวร้านอาหารนั่นเองค่ะ นั่นก็คือร้านโซวอนนะคะ อยู่ขอนแก่นนี่เองค่ะ ทุกคนคือร้านน่ารักมาก แบบมุมถ่ายรูปคือแบบเยอะมากๆ เหมือนอยู่เกาหลีตอนนี้คือเหมือนอยู่เกาหลี ที่เรามาถ่ายวันนี้นะคะ ก็จะมีทั้งร้านและก็อาหาร เดี๋ยวไปดูกันว่าร้านสวยขนาดนี้ อาหารจะน่ากินแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเบื้องหลังการทำงานของเมษาวันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
네가 날 싫어해 하는 걸 안 후부터 샘솟던 의욕이 다시 들고 설렜던 내 맘도 끝이겠구나 했는데
또다시 슬슬 다가가도 될까? 바라보는 것조차 싫어할까? 뻔한 몰래 뒤에서 긍긍 전전해.
점점 해가 지면 달빛 정전해 용기가 나 내 맘을 전부 전해.
하지만 그녀와 내 사이 거리 너무 멀어. 주고 또 주는 사랑이 길바닥에다 버려. 저 낙엽처럼 쌓이네. 봄이 되면 흙으로 남아 혹시 기대해 쌓기 돼.
และตอนนี้เราก็อยู่กับพี่อาร์ตี้นะคะ เป็นเจ้าของร้านโซวอนนะคะพี่อาร์ตี้ขาร้านสวยมาก
ครับสวัสดี ครับผม ครับ
อยากรู้แบบวิแรงบันดาลใจหรือว่าแบบวิคอนเซ็ปต์ของร้านเราแบบวิเราได้มาจากไหน
จริงๆก็จะดูตามกระแสเคป๊อปอะไรพวกนี้แหละครับ
อืมค่ะ
สาวกบลิงเนี่ยครับ
ใช่
<laughs> ก็จะดูพวกว่า reference ที่เขา ไปถ่ายแบบอะไรกันอย่างนี้มากกว่าครับผมจะไม่ได้ดูตาม
อืม ค่ะ
ร้านคาเฟ่ที่เกาหลีสักเท่าไหร่ครับ
แล้วพิกัดร้านเราอยู่ตรงไหนคะเผื่อมีคนแบบอยากตามเมษามาวิสวยร้านสวย
ตรง สี่แยกบายพาสนะครับฝั่ง บ้านนนตุนครับผม
อืมขอนแก่นนะคะ ทุกคนมาง่ายมากตามมาได้นะคะ
ใช่ครับขอนแก่น ครับผมฝากร้านด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะคะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
사람일까? I wanna know. 처럼 달콤하다는 I wanna know. 하늘이 나는 것 같다는데 I wanna know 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 know. 사랑이 어떤 느낌인지 I wanna know. 하루 종일 웃고 있다는데 I wanna know. 세상이 다 아름답다는데 I wanna know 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 know. 언젠간 나에게도 사랑이 올까. 지금이란 상상만으로도 떨려만 봐도 가슴이 터질 것 같은데 이렇게 좋은데.
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในร้านนะคะทุกคนคือจะบอกว่าแบบร้านน่ารักแบบน่ารักน่ารักจริงๆน่ารักมากๆไม่เกินจริงทุกคนอ่ะดูบรรยากาศ happy มากค่ะอันนี้ก็จะเป็นเค้กนะคะเป็นเด็กฝึกงานเหมือนกันนะคะมาจากไหนเอ่ย
มาจากอุดรครับ
อุดรนะคะนี่ส่วนนี้ก็จะเป็นตากล้องพี่เมฆนะคะ
졸업 후에 너, 졸업 후에 나, 우리 모두 다 눈물을 흘리잖아. 지금 이 순간 우린 학교로부터 이젠 해방이니까.
อร่อยไหมอ่ะ
Yeah. Adios middle school. 졸업한 지 5분 만에 밀가루에 바지 벌써 백바지. Do it young, wild and free. 오늘은 다들 난장판 치고 소고기나 싸먹겠지. 어른이 된 것 같은 기분에 친구들과 외출했어. 는 커피와 쇼핑 정신없이 놀다가도 고딩 누나들만 지나가면 눈이 돌아가. 친구들이 물어봐 너 데뷔는 언제야?
ที่สำคัญของงานรีวิวนะคะทุกคนก็คือการชิมนั่นเองค่ะซึ่งเป็นเวลาที่ดิฉันชื่นชอบมากเดี๋ยวเรามาชิมเมนูแรกกันเลยค่ะก็คือเมนูนี้ซึ่งลืมชื่อไปแล้วแก้วนี้นะคะก็จะให้ความรู้สึกแบบสดชื่นแล้วก็ fresh แล้วก็แบบหอมกลิ่นชามากๆแล้วก็เนี่ยจะมีเนื้อผลไม้มาด้วยค่ะทุกคนไม่มีกีวีมีแอปเปิลสตรอเบอรี่มาให้แบบจุกๆเลยรสชาติแบบว่าเด่นมากๆกลิ่นพีชก็คือแบบหอมขึ้นจมูกเลยแล้วก็ที่สำคัญมีเนื้อพีชมาให้ด้วยก็คือสำหรับคนที่แบบชอบกินพีชชาพีชอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบต้องเมนูนี้เท่านั้นมาที่แก้วนี้นะคะทุกคนนี่แก้วใหญ่มากใหญ่เท่าหน้าเมษาเลยอะเท่าหน้าจริงๆค่ะทุกคน
All I want is your love, can't get enough. 'Cause I don't wanna see you with somebody
And I've been feeling lonely in this king size bed. I'm trying not to worry about the things you say.
ตอนนี้นะคะเราก็มาถ่ายข้างนอกนะคะ ก็คือเป็น outdoor นะคะ ซึ่ง ทาด้านี่ เป็น feel แบบนั่งกินเก๋ๆหวานๆอะไรอย่างงี้นะคะ ซึ่งบรรยากาศตอนหัวค่ำตอนนี้นะคะ ประมาณ 5 โมงเย็นซึ่งบรรยากาศดีมากทุกคนอะเดี๋ยวให้ดู feel ดีมากทุกคนนี่ แล้วก็พี่เฟิร์สนะคะ นี่ บรรยากาศดีมากทุกอาหารทั้งหมดทั้งมวลของเรา เดี๋ยวรออีกเมนูหนึ่งนะคะ นี่
Baby, why you playing with my love? I'm trying to be patient with you now. I'll never be sober if you don't pull me closer. Look me in my eyes and tell me how I'm hypnotized.
หิวตอนนี้หิว
I'm hypnotized.
เอาละค่ะทุกคนวันนี้งานเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยในการที่มาถ่ายรีวิวร้านโซวอนนะคะ ซึ่งอาหารก็แบบตอนนี้ก็คือแบบอลังการเวอร์ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะว่าแบบว่ารสชาติจะเป็นยังไง อันนี้จะเป็นไก่นะคะกดดันอะเจ้าของร้านยืนเนอะ <laughs> อร่อยทุกคนมันอร่อย ขนาดอาหารที่แบบว่า มันเย็นแล้วอะทุกคนยังแต่ว่ารสชาติอะยังคงแบบรสไก่ก็คือให้10ต่อไปเราก็จะมาชิมนี่ค่ะทุกคนกุ้งดองเกาหลีนะคะ ก็จะมีสาหร่ายมีข้าวมีเอยมาให้ด้วยนะคะทุกคนคือแบบครบเซตซึ่งจะบอกว่า กุ้งก็คือแบบจุกๆก็คือตัวใหญ่มาก เอาไง ตัวใหญ่มากทุกคนนี่นะคะกินแล้วนะกินแล้วนะมันดีมากหิวยัง แต่ก็หิวแล้วนะคะ อร่อยทุกคนอยากจะบอกว่าทุกเมนูก็คืออร่อยจริงๆและอร่อยมากๆด้วยนะคะ แต่ว่า ก็คือทานคนเดียวก็คงไม่หมดเพราะว่าพี่ๆตอนนี้ทีมงานก็คือรอชิมอยู่จ้านะคะเอาล่ะทุกคนคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสหน้าหรือว่ามีงานเรื่อยๆนะคะเมษาก็จะถ่ายเบื้องหลังอย่างนี้มาฝากนะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันว่าเบื้องหลังการทำงานนะคะ การฝึกงานของเราเนี่ยจะไปที่ไหนบ้างถ่ายอะไรบ้างทำอะไรบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมีโอกาสดีๆนะคะ ที่เรามารีวิวร้านอาหารนะคะ ก็เลยมาเก็บบรรยากาศให้ทุกคนดูกันนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เมษาด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบาย โซะเข้าไปอร่อยไหมคะ เออ เป็นไงคะ เป็นยังไงคะเชฟ
ทำไมต้องมองข้างบนครับมีอะไรข้างบน
ความคิดของเรามันจะลอยอยู่ข้างบน
อ่า
ที่เด็ดเลยคือกลิ่นพริกเกาหลี
อ่า
กลิ่นพริกของเกาหลีนี่แทงขึ้นมา
เส้นเป็นไงบ้างคะเส้น
ความใหญ่ของเส้น ที่ใหญ่กว่าเส้นบะหมี่กึ่งของไทยนะครับก็จะ
อ่า
ทำให้เรารู้สึกว่าเคี้ยวสนุกขึ้น
สนุกยังไงคะ
นะครับมา แล้วก็เนี่ยกลิ่นพริกเกาหลีนี่ถือว่าเตะจมูกครับดั้งได้ผักเลยครับเมื่อกี้
อ่า
ดั้งได้ผักเลยโอ้ไข่นี่ก็ไม่ได้ธรรมดา
เป็นไข่อะไรคะ
ไข่ไก่ที่ใช้นี่เป็น ไข่ไก่น่าจะไข่ไก่เบอร์1นะครับ
อ่าฮะ
ยังไม่ถึงเบอร์0ความมันของไข่ขาวยังไม่เท่าแล้วก็
ค่ะ เป็นไข่ที่ฟักมาได้กี่วันคะคิดว่า
อันนี้เป็นไข่สดค่อนข้างสดครับ
อืม
น่าจะอยู่ในร้านได้ไม่เกิน3วันอยู่ในเขาเรียกว่าตลาดได้ไม่เกิน2วันแล้วก็อยู่ออกจากตูดแม่ไก่ได้ประมาณ
ว้าว อ่า
ไม่น่าจะเกิน4วัน
อืม
ไข่ไก่นี้น่าจะมาจากฟาร์มของลุงสมชาย
ว้าวรู้ชื่อเลย
นี่ ทางออกน้ำคลองครับมีฟาร์มไก่ลุงสมชายนี่คือว่า
อ๋อ คือเรากินแล้วเราก็รู้เลยว่าแบบเจ้าของฟาร์มชื่ออะไร
เรารู้ ใช่ครับเพราะว่าเป็นเอกลักษณ์ไข่แก
อืม
ไข่แกจะ ใหญ่หนึบเหนียว เป็นงี้ดีกว่านะครับนะ
อืม หมายถึงไข่ไก่
ไข่หำเกี๊ยว
I'm not your toy.